หากพูดถึงผลงาน ผมคิดว่าผมมีความภาคภูมิใจที่ได้มาปฏิบัติหน้าที่ ได้มาช่วยเหลือดูแลประชาชนบ้านเกิดของผม ผมรู้สึกภาคภูมิใจในจุดนี้ครับ
หลายท่านอาจจะไม่ทราบว่าชุดแบบนี้คืออะไรนะครับใช่ทหารหรือเปล่าตำรวจก็ไม่ใช่นะครับแต่ว่าเราจะบอกว่าตราบใดก็ตามที่ท่านเห็น คนแต่งเครื่องแบบแบบนี้นะครับที่เขาเรียกว่าอสเนี่ยนะครับท่านวางใจได้เลยว่าคนพวกนี้คือคนที่ใกล้ชิดท่าน อยู่กับท่านทั้งในยามสงบแล้วก็ยามที่มีปัญหาในพื้นที่คนกลุ่มนี้เนี่ยจะรับฟังปัญหาของท่านแล้วก็จะช่วยเหลือท่านได้เร็วที่สุดอยู่ในพื้นที่กับท่านได้ใกล้ชิดที่สุดงั้นขอให้ท่านไว้วางใจ เวลามีภัยอะไรก็ขอให้นึกถึงอส ด้วยอีกทางหนึ่งนะครับ
ทุกวันนี้ครับภารกิจหลักๆก็ร่วมบูรณาการหน่วยงานอื่นๆตำรวจมีทหารตชด.และก็ป่าไม้ในการลาดตระเวนในป่าเทือกเขาพนมดงรักเขตรับผิดชอบของอำเภอขุนหาญครับ ก็ในขณะลาดตระเวนก็ได้ยินเสียงชาวต่างชาติ มาลักลอบตัดไม้ทำลายป่าก็ได้ทำการจับกุม แล้วมาดำเนินคดีต่อครับ
การแก้ไขปัญหายาเสพติดเนี่ยจะมีอยู่3ขาหลักๆนะครับการป้องกันนะครับการปราบปรามการบำบัดรักษาในส่วนของเราเนี่ยนะครับการป้องกันเนี่ยแน่นอนเรามีการตั้งจุดตรวจสกัดนะครับการตรวจพื้นที่เสี่ยงนะครับการปิดล้อมเรือนจำนอกจากการป้องกันแล้วนะครับการปราบปรามเนี่ยเราก็เข้าไปร่วมกับตำรวจภูธรจังหวัดนะครับปราบปรามคดีสำคัญได้หลายคดีนะครับได้ของกลางยึดยาเสพติดได้เป็นจำนวนมากนะครับในส่วนการบำบัดรักษานะครับเรามีเป้าหมายในการบำบัดเราไปหาค้นหาผู้เสพผู้ติดในพื้นที่ของทุกอำเภอนะครับเรานำไปส่งแล้วก็จะทำค่ายบำบัด การแก้ไขปัญหาเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะครับของเราเนี่ยทำตั้งแต่ ต้นทางกลางทางปลายทางในแง่ของการป้องกันนะครับการตั้งจุดตรวจสกัดนะครับทั้งในช่วงเวลากลางวันกลางคืนรวมถึงช่วงเวลาเคอร์ฟิวด้วยการแจกจ่ายแมสนะครับหน้ากากอนามัยรวมๆแล้วเกือบ 900,000 ชิ้นทำงานทุกวันไม่มีวันหยุด นอกจากการป้องกันแล้วนะครับก็จะมีการรักษาพยาบาลนะครับเราใช้กองร้อยของเราเองเนี่ยนะครับเป็นสถานที่กักกันตัวในระดับจังหวัดหรือ LQ นะครับ Local Quarantine เป็นสถานที่รับรายงานตัวบุคคลที่มาจากพื้นที่เสี่ยงหรือบุคคลที่ผ่าน state quarantine มาแล้วนะครับซึ่งภารกิจเหล่านี้เนี่ยก็เป็นภารกิจที่ต้องมีภารกิจทำทุกวันต้องมีเจ้าที่อยู่ standby ตลอดนะครับ
แรงบันดาลใจของผมก็เกิดจากพ่อ ซึ่งท่านเคยเป็นอดีตสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน สมัยผมยังเป็นเด็ก ผมมีแรงบันดาลใจที่อยากจะเดินรอยตามท่าน เห็นท่านไปปฏิบัติหน้าที่ ความคิดของผมรู้สึกว่าเท่มีความอยากจะเดินรอยตามพ่อ
โมเมนต์ที่เรารู้สึกว่าเราได้ช่วยชีวิตคนคนหนึ่งเนี่ยเป็นความรู้สึกที่ตราตรึงใจแล้วก็ เก็บไว้เป็นความรู้สึกว่าในวันที่เราสงสัยว่าเราทำอะไรอยู่เนี่ย มันก็จะเป็นสิ่งที่คอยกระตุ้นเตือนเราว่าให้เราทำหน้าที่ต่อไปครับ นอกจากจะมีทั้งทหารหรือตำรวจแล้วนะครับอส.ก็เป็นกองกำลังส่วนหนึ่งนะครับที่สามารถแก้ไขปัญหาในพื้นที่ได้นะครับซึ่งจุดเด่นของพวกเราคือว่าเราจะเป็นกองกำลังภาคประชาชนที่อยู่ในพื้นที่นะครับท่านมีภูมิลำเนาอยู่ที่ไหนท่านก็สามารถทำงานที่นั่นได้เลยท่านไม่ต้อง ห่างบ้านไปไกลท่านไม่ต้องห่างครอบครัวไปไกลสำหรับวันที่ 10 กุมภาพันธ์นะครับก็จะเป็นวันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดนปีนี้ปี 2564 นี้ก็จะครบ 67 ปีแล้วนะครับเป็นวันที่จัดขึ้นเพื่อรำลึกถึง คุณงามความดีนะครับตลอดจน รำลึกถึงสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนที่ได้เสียชีวิตในการปฏิบัติหน้าที่นะครับในภารกิจต่างๆครับ
ผมรู้สึกดีใจแล้วครับได้มาปฏิบัติหน้าที่อยู่บ้านเกิดก็ไม่คิดจะไปไหนอีกครับอยากจะอยู่จุดๆนี้บ้านเกิดของผมเองครับก็จะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดเหมือนคำที่ว่าพวงข้าอสขอตั้งสัจจาจะปกป้องภาราจนสิ้นใจครับ